สวัสดีค่ะ เจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเตรียมตัวก่อนสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ ห้า ชั้นม .สาม เหมือนเดิม แต่เป็นหน่วยการเรียนรู้เรื่องความคล้าย นะก็พยายามจะพูดในรวบรัดแต่บางทีมันก็ต้องได้ทบทวนเนาะ อ่ะมาเริ่มต้นเลย นะความคล้ายในระดับชั้นนี้เนี่ยส่วนมากจะ พูดถึงความคล้ายของรูปสามเหลี่ยม นะแต่ก่อนจะไปถึงรูปสามเหลี่ยมนะ มาดูบทนิยามรูปหลายเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปหลายเหลี่ยมสองรูปนั้นมีเงื่อนไขอยู่สองข้อคือหนึ่งต้องมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่นะสองอัตราส่วนความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน นะอย่างถ้าเกิดเป็นรูป ที่เราเห็นในภาพนี่เป็นรูปห้าเหลี่ยม A B C D E กับรูปห้าเหลี่ยม P Q R S T เห็นไหมต่างคนก็ต่างมีห้าต่างรูปก็ต่างมีห้าเหลี่ยมเหมือนกันนะแต่ ขนาดมันจะต่างกันนะถ้าเราดูดีๆแล้วขนาดจะต่างกันใช่ไหม นะ A B C D E จะเล็กกว่า P Q R S T นะอันอันนี้รูปนี้รูปนี้จะเล็ก แต่รูปนี้จะใหญ่ แต่เขามี กี่มุมเหมือนกัน มีห้ามีห้าเหลี่ยมห้ามุม เนาะ ถ้าเกิดว่า เห็นไหม เขาบอกว่ามุม A เท่ากันกับมุม P นี่มุม A มีหนึ่งขีด มุม P ก็หนึ่งขีดความหมายคือมุม A เท่ากับมุม P มุม A ของรูปที่หนึ่งเท่ากับมุม P ของรูปที่สอง เสร็จแล้วเขาบอกว่ามุม B เท่ากับมุม Q ก็แสดงว่าถ้า B กลางสองขีด Q ก็ต้องกลางสองขีดความหมายก็คือสองมุมนี้เขามีขนาดเท่ากัน ถัดมามุม C กลางสามขีด เท่ากันกับมุม C เท่ากับ R R ก็ต้องสามขีด D สี่ขีด R S ก็ต้อง สี่ขีดสุดท้าย E ห้าขีด มุม T ก็ต้องกลางห้าขีดเหมือนกันเนี่ยลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ามีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ มีห้าคู่ก็ต้องเท่าทุกคู่จะรูปห้าเหลี่ยมไปเปรียบเทียบกับรูปหกเหลี่ยมไม่ได้ นะเพราะห้าเหลี่ยมก็มีแค่ห้ามุมหกเหลี่ยมมันมีหกมุมมันก็ไม่เท่ากันเป็นคู่คู่ ถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่ามันมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่แล้วคุณก็จะสรุปได้เลยว่า รูปหลายเหลี่ยมสองรูปนี้มันคล้ายกันไม่ได้เท่ากันทุกประการนะ ถ้าเท่ากันทุกประการนี่ขนาดจะต้องเท่ากันเลย นะเอาไปทับกันได้สนิทพอดีนั่นแหละเรียกว่าเท่ากันทุกประการแต่ตัวนี้นะมันมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่เราเรียกว่ามันคล้ายกันแล้วเครื่องหมายคล้ายกันก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เนี่ย โอเคเนาะ อ่าเนี่ยเข้าใจความคล้ายแล้วตัวนี้มันมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ก็สรุปได้แล้วว่ามันคล้ายกันอันนี้เขา ข้อสองยังไม่ได้พูดถึงอัตราส่วนของความยาวของด้านที่สมในกันอ่าทีนี้มาดูถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมมีรูปสามเหลี่ยมสองรูปคือสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าหรือโจทย์กำหนดได้ว่ามุม A นะมันเท่ากันกับมุม P มุม B เธอกลางสองขีด กับมุม Q ฉันก็กลางสองขีดและสุดท้ายคือมุม C กลางสามขีดมุม R ก็กลางสามขีด นะเราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทั้งสามคู่แล้วนอกจากนั้นถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าด้าน เอ บี อ่า เอ บี ยาวหนึ่งขีด นะ ด้าน พี คิว เป็นอัตราส่วนของกัน นะไม่ไม่ได้หนึ่งขีดเหมือนกันนะไม่อาจมุมนะมันเท่ากันได้ แต่ว่าด้านเนี่ยมันจะเป็นอัตราส่วน นะที่เท่ากันเฉยๆใช้คำว่าอัตราส่วนเอาเพราะฉะนั้นไม่เอาหนึ่งขีดดีกว่า เหมือนกับว่าอ่ะถ้าฉันยาวหนึ่งนะเธอยาวสองอย่างเงี้ย ต่อไป บี ซี บี ซี ฉันยาวสาม เธอยาวหกอย่างนี้ และก็สุดท้าย ซี เอ เธอยาวสี่ฉันยาวแปดอย่างเงี้ยเห็นไหมพอเอามาตัดทอนกันนะก็จะได้ว่า เอ บี มันเท่าไหร่ เอ บี คือหนึ่งส่วนสอง บี ซี เท่าไหร่คะ บี ซี เท่าไหร่ บี ซี คือสาม คิว อาร์ เท่าไหร่หก อะไรอีก ซี เอ เท่าไหร่ ซี เอ คือสี่ นะ อาร์ พี เท่าไหร่ แปดเห็นไหมหนึ่งส่วนสอง สามส่วนหก สี่ส่วนแปดเมื่อเอามาตัดทอนกันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอันนี้ก็หนึ่งส่วนสองอันนี้ก็หนึ่งส่วนสองเห็นไหมเมื่อเป็นอัตราส่วน เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหมดเลยถ้าตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนี่ความหมายเขาหมายถึงอย่างนี้ในกรณีข้อสองนะข้อแรกนะต้องเท่ากัน แต่ข้อสองไม่ใช่ความยาวเท่ากันแต่เป็นอัตราส่วน ที่เท่ากันเมื่อตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วอ่าเข้าใจตัวนี้เนาะ ทีนี้มาดูเจาะเรื่องสามเหลี่ยมเลยรูปสามเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่เห็นไหมอันนี้เอาแค่มุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ก่อนเห็นไหม A หนึ่งขีดนี่มุม A หนึ่งขีดมุม Q ก็หนึ่งขีด มุม R สองขีดมุม D ก็สองขีดและสุดท้ายมุม T สามขีดกับมุม G สามขีดอ่าตัวนี้เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า อ่า เราพิสูจน์ได้ว่าอะไรนะสามอ่าที่ สามเหลี่ยมแรด กับ สามเหลี่ยมอีกสามเหลี่ยมหนึ่งชื่อสามเหลี่ยม ด็อก อืม แมวกับหมาอ่าสามเหลี่ยมแรดนี่เราได้ว่า A มันมีขนาดเท่ากันกับ O O ของสามเหลี่ยมด็อกนี่คู่ที่หนึ่งแล้วนะ คู่ที่สอง สามเหลี่ยมอ่าที่สามเหลี่ยมแรดมุม R เท่ากันกับมุม D ของสามเหลี่ยมด็อกและสุดท้ายมุม T มีขนาดเท่ากันกับมุม G นะนี่เห็นไหมได้สามคู่พอได้สามคู่มันเท่ากันเป็นคู่คู่หมดแล้วเราก็จะสรุปได้ทันทีว่าเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม R A T คล้ายกันกับสามเหลี่ยม D O G สามเหลี่ยมแรดคล้ายกันกับสามเหลี่ยมด็อก เนี่ยอย่างนี้ นะ ทีนี้มันใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ส่วนมากจะใช้ประโยชน์หาความยาวด้านเห็นไหมเขาให้พิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันคล้ายกันหรือไม่ ถ้าเราเห็นเนี่ยเราเรามองดูด้วยสายตาเนี่ยด้านที่สมในกันเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมเล็กนี่คือสามเหลี่ยมแคทเนาะอ้าวเดี๋ยวเขียนก่อนที่ สามเหลี่ยมแคท กับสามเหลี่ยมอะไรนี่ เฮน เฮนคือแม่ไก่เนาะ อ่าแมวกับแม่ไก่ อ้าวมาดูเราสังเกตเห็นอะไรบ้าง สำคัญที่สุดคือด้านที่สมใน เราเห็นอะไรนะ เอ ซี เนาะ เอ ซี A ไป C นี่นักเรียนมองอย่างนี้ตัวนี้มันก็ต้อง E ไป H ใช่ไหม E ไป H เขาเรียกว่าด้านสมใน นะมันจะต้องเท่ากันกับถ้ามันถ้าถ้ามันคล้ายกันนะมันต้องเท่ากันกับ อ่าทีนี้นักเรียนจะเอาด้านไหนล่ะ อ่าสมมุติว่า C ไป T อันนี้ก็ต้อง H ไป N อ่า ซี ที อันนี้ก็ เอช เอ็น มันถึงจะสมใน และสุดท้าย C ไป T แล้วอ่า T กลับมา A ในเมื่อ T กลับมา A N ก็ต้องกลับมา E เขาถึงเรียกด้านสมในนะ เพราะฉะนั้นก็เป็น ที เอ กับ เอ็น อี ใส่เข้าไปทีนี้มาไล่ดู เอ ซี เท่าไหร่คะ แปด อี เอช เท่าไหร่ สิบหก ซี ที สิบสาม เอช เอ็น ยี่สิบหก ที เอ สิบ นะ เอ็น อี เท่าไหร่ ยี่สิบ ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำสิ แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก สิบสาม หนึ่งเป็นสิบสาม สิบสาม สองเป็นยี่สิบหก สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบสอง ยี่สิบ เนี่ย เห็นไหม มันเป็นจริง อันนี้เป็นจริง พอเป็นจริงเมื่อไหร่ เราสรุปได้ทันทีเลยว่า เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมแคทจึงคล้ายกันกับสามเหลี่ยมเฮน เหตุผลก็เพราะ เพราะอะไร ทฤษฎีบทที่สองอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เนี่ย พิสูจน์อย่างนี้ อ่ะ ถัดไป เนี่ย เห็นไหมที่บอกว่ามันใช้ประโยชน์อะไร ใช้ประโยชน์ในการหาด้านที่เหลือ อ้าว เห็นไหม อย่างข้อนี้นี่ เขาให้หา x และ y สามเหลี่ยมสองรูปนี้นี่คุณบอกได้ทันทีเลยว่ามัน มันมีมุม อ่า ดูนะ มุม A กลางหนึ่งขีด กับมุม P กลางหนึ่งขีด นะ มุม B สัญลักษณ์อย่างนี้คือกลางเก้าสิบองศา มุมนี้ก็กลางเก้าสิบองศา เท่ากันแล้วสองคู่ เพราะฉะนั้นมุมคู่ที่สามก็ย่อมมีขนาดเป็นยังไงกัน เท่ากัน ทีนี้เรามาเขียนด้านที่สมในกัน เพื่อหาความยาวของด้าน x กับ y จากรูปนี่ อ่ะ ถ้าเราขีดไปนอหาด้านที่สมใน เอ ซี เอ ซี เดี๋ยวลืมอีกแล้ว ที่สามเหลี่ยม A B C กับสามเหลี่ยม P คิว อาร์ จะได้ว่าเอาเรามาดูด้านแรกเมื่อกี้เราพูดถึง เอ ซี เนาะ เอ ซี ของรูปซ้ายมือ เอ ซี มันสมในกันกับด้านไหน หนึ่งขีดไปหามุมที่ไม่มีอะไรเลย เราก็จะใช้นี่เห็นไหมมันสมในกัน นะ อย่านึกว่า อย่ารูปเขาไม่ได้ไอ้นั่นให้เรานะ เพราะฉะนั้นเราดูเอาเอง นะ หนึ่งขีด ไปหาด้านที่ไม่มีอะไรเลย มันก็จะกลายเป็นอะไรคะ พี อาร์ อ้าว ถัดไปไม่มีอะไรเลยไปหามุม ฉากนะ ไม่มีอะไรเลยไปหามุมฉากรูปนี้ก็คือด้านนี้ อะไรคะ อาร์ คิว อุ้ย ครูต้องเอา ซี บี นะ ซี บี ก็ส่วนด้วย อาร์ คิว พูดถึงรูปไหนก่อน ก็ต้องพูดถึงก่อนเสมอ นะอย่าสลับ อ้าวเสร็จแล้วมุมฉากไปหามุมหนึ่งขีด อันนี้ก็มุมฉากไปหามุมหนึ่งขีดนะ รูปซ้ายมือมุมฉากไปหามุมหนึ่งขีดมันคือ บี เอ ตัวนั้นก็มุมฉากไปหามุมหนึ่งขีดมันก็ต้องเป็น คิว พี แทนค่าทีนี้ เอ ซี เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ พี อาร์ เท่าไหร่ ไม่รู้เป็น Y ซี บี เท่าไหร่ ซี บี คือ สิบสอง อาร์ คิว ล่ะ นะ ซี บี สิบสอง อาร์ คิว เท่าไหร่ หก บี เอ ดูที่ บี เอ บี เอ เท่าไหร่คะ X อ่า สมในกันกับ คิว พี ดู คิว พี ให้ครูหน่อยเป็นเท่าไหร่ แปด นี่ เห็นไหม อ้าว ไม่มี มีตัวไม่ทราบค่าอยู่สองตัว แต่อย่าลืมว่านี่ตัวจุดสำคัญของเราเนี่ย มันมีให้นี่ตัวนี้สมบูรณ์เลย เราก็ใช้การคูณทะแยงนะ หา y หายังไง ก็ ยี่สิบ ส่วน y ต้องเท่ากับ สิบสอง ส่วน หก นะ หาค่า y ก็จะได้ว่า สิบสอง y ดูนะ คูณไขว้นะ สิบสอง y จะเท่ากับ หก คูณกับ ยี่สิบ หรือเนี่ย หรือ y แก้สมการนะ ก็จะเท่ากับ หก คูณกับ ยี่สิบ หารด้วย สิบสอง อ่ะ หก หนึ่งเป็น หก หก สอง สิบสอง ใช่ไหม สอง หนึ่งเป็น สอง สอง หนึ่งเป็น สอง ได้เป็น สิบ นี่ได้แล้วว่าด้าน y นะ ด้านนี้ต้องยาว สิบ เขียนไม่ชัด ขอสีดำเนาะ ขอเป็นสีดำ y เราได้แล้วนะคะ ค่า y ยาว สิบ ก็ยังไม่ชัดอีก สงสัยต้องได้เป็นสีแดงซะแล้ว เอาไปเลย จัดให้ อ่า ด้านนี้ยาว สิบ y ยาว สิบ นะ อ้าว ต่อไปเขาถามหาด้านไหนอีก x เนาะ หา x หายังไง เหมือนเดิมเลย หา x คู่ที่สมบูรณ์คือคู่ไหน คู่ที่สมบูรณ์คือ สิบสอง ส่วน หก เพราะมันรู้ทุกด้านไง นะ คูณด้วย x ส่วน แปด อ่า เวลาคูณไขว้ก็ หก x เท่ากับ แปด คูณกับ สิบสอง เดี๋ยวนักเรียนงง เดี๋ยวเขียนไม่เขียน เดี๋ยวเขียนไม่เขียน เครื่องหมายคูณ อ่า ก็จะเป็น x เท่ากับ อ่า แปด คูณ สิบสอง ย้าย หก มาเป็นตัวหาร ใช่ไหม มันคูณอยู่ หก หนึ่ง เป็น หก หก สอง สิบสอง สอง แปด สิบหก เราได้แล้วว่าด้าน x ยาวเท่าไหร่คะ x ยาวสิบหกอืมนี่เห็นไหมประโยชน์ของมันหาค่า x เอ้ยหาค่า y แล้วก็หาค่า x คือหาความยาวของด้านที่เหลือนั่นแหละนี่ประโยชน์อ่ามาดูโจทย์ปัญหา จุ๋มไปเที่ยวสวนสัตว์แห่งหนึ่งและได้เอาตลับเมตรไปด้วยเออจุ๋มนี่เก่งเนาะไปเที่ยวสวนสัตว์เอาตลับเมตรไปด้วยจุ๋มต้องการวัดส่วนสูงของยีราฟด้วยการใช้เงานะก็มียีราฟวาดยังไงเนาะยีราฟต่อเมื่อกี้ครูก็เลยไปวาดยีราฟยีราฟเออวาดได้เท่านี้แหละอ่ะเนาะตัวยีราฟอันนี้เป็นคนนี่ที่เป็นจุ๋มนะมาดูโจทย์เราอ่านไปแล้วรอบหนึ่งทีนี้เขาบอกว่าจุ๋มวัดเงาของยีราฟได้ยาวแปดเมตรก็แสดงว่าจากจากนี่แหละจากเท้าของยีราฟนี่แหละวัดเงานะนี่วัดเงานะได้ยาวเท่าไหร่นะแปดเมตรแปดเมตรแต่จุ๋มสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแสดงว่าหน่วยนี่เป็นเซนติเมตรแปดเมตรก็คือแปดร้อยเซนติเมตรเนาะวัดเงาแต่เงาของจุ๋มวัดตัวเองได้ สามจุดสี่ เมตรมันก็คือสามร้อยสี่สิบเซนติเมตรใช้หน่วยเดียวกันเพราะว่าเขาให้หน่วยความสูงของจุ๋มเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะทุกตัวหน่วยเดียวกันเลยนะคำถามยีราฟสูงเท่าใดอ่าตัวนี้แหละความสูงของยีราฟเอาสมมุติว่าเป็น x นะยีราฟสูง x เวลาเราเขียนเนาะคนคนกับยีราฟนี่เขาให้ถือว่าทำมุมเก้าสิบองศานะคนยืนนี่ก็ต้องเก้าสิบองศายีราฟยืนก็ต้องเก้าสิบองศาความสูงของยีราฟก็คือความสูงจากเท้าพ้นจากดินนี่แหละวัดขึ้นไปถึงนี่กระดูกสันหลังมันตรงจุดสูงสุดนี่ไม่ได้ไม่ได้วัดเอาตรงคอยืดขึ้นไปตรงหัวนะเอาตรงเอาเอาตรงหลังนะตรงกระดูกสันหลังที่อยู่ตรงสูงน่ะโอเคข้อตกลงกันก่อนว่ามันสูงเท่าไหร่อ้าวทีนี้ถ้าเราดูตัวนี้ถ้าเราพูดถึงรูปเล็กก่อนเนาะหรือรูปใหญ่ก่อนรูปใหญ่ก่อนดีเขาถามหาความสูงเอาสิ่งที่เขาถามหาเลยถามว่ายีราฟสูงเท่าไหร่สูงของยีราฟกับสูงของจุ๋มนะเป็นสามเหลี่ยมเล็กเพราะจุ๋มสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอ่าทีนี้เงาเราพูดถึงยีราฟก่อนก็ต้องเป็นแปดร้อยเซนติเมตรจุ๋มก็ต้องเป็นสามร้อยสี่สิบโอเคเนาะอ่าต่อไปยังไงต่อ แก้สมการก็คูณไขว้ก็เป็น สามร้อยสี่สิบ x ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ แปดร้อย ไงต่อ นะก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณ แปดร้อย อย่าไปคูณให้มันเหนื่อย เราตัดทอนเลขเลย ศูนย์ตัดศูนย์ สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง เป็น สามสิบสี่ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง สี่ เป็น แปด ได้ สี่ร้อย x เท่ากับ สี่ร้อย ไม่ใช่ยีราฟสูง สี่ร้อย เมตรนะ เพราะเราใช้หน่วยอะไร เออ เซนติเมตร เพราะฉะนั้น ถ้าจะตอบเป็นเมตรก็ นะ ยีราฟสูงเท่ากับ สี่ เมตร นี่เราตอบอย่างนี้ โอ้ สูง สี่ร้อย เมตรก็ อืม ขึ้นไปบนสวรรค์ได้พอดี นี่คือประโยชน์ นะ เอาทีนี้มาดู ถ้าเป็นลักษณะหาความยาวของสามเหลี่ยมล่ะ อันนี้ ตัดรูปมายังไง มันได้อย่างนี้ เอา เอาให้ด้านนี้ เขาถามว่า บี ซี อันนี้ก็คงจะเป็น B เนาะ แล้วก็ ดี เอฟ ยาวเท่าไหร่ เอา D บี ซี ให้เป็น x ดี เอฟ ให้เป็น y แล้วกัน ถ้าจากรูปนี่เวลาเรามอง แสดงว่าด้านบนนี่เป็น A นะ เราจะได้ว่า เอ บี นี่ สมในกันกับ ดี อี พูดรูปซ้ายมือก่อนนะ ถ้าเขากำหนดว่ามันคล้ายกันนะ ต่อไปก็จะกลายเป็น เอ ซี เอ ซี ก็ต้องสมในกันกับ ดี เอฟ อะไรอีกที่เหลือ ซี บี วกกลับนะ ก็ต้องเป็น เอฟ อี นี่คือด้านสมใน ถ้ามันเป็นจริงก็ตามนี้เลย อ้าว ทีนี้เรามาแทนค่า เอ บี เท่าไหร่ เอ บี หก ดี อี เท่าไหร่ ดี อี สาม เอ ซี ล่ะ สิบ นะ ดี เอฟ ดี เอฟ ไม่รู้ นี่แหละสิ่งที่ให้หา สุดท้าย ซี บี x เอฟ อี สี่ อ่า เราจะมาหาสองตัว สองตัวคือ x y ควบกันไม่ได้ เพราะทั้งสองตัวนี่ล้วนแล้วแต่ไม่สมบูรณ์ ต้องแยกหาแล้วแหละ อ่ะ เหมือน เหมือนตัวอย่างที่เราเคยทำมา แยกหาเนาะ แยกหาอะไรก่อนเอ่ย แยกหา y มันใกล้ดี นะ แยกหา y หกส่วนสามเท่ากับสิบส่วน y สังเกตนะ เราตัวที่สมบูรณ์มา ก็จะได้เป็น หก y เท่ากับสามคูณด้วยสิบ แก้สมการ เอาลองหาแก้เองสิได้เท่าไหร่ แล้วค่อยมากดดู อ่า สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหก นะสอง หนึ่งเป็นสอง สอง ห้าเป็นสิบ ได้ค่า y ออกมานี่ว่า y ยาวห้า เหลืออะไรที่ยังไม่ได้หา เหลือ x เนาะเวลาจะหา x ก็เหมือนเดิมเอาคู่ที่สมบูรณ์อะไรล่ะหกส่วนสาม นะคูณไขว้อีกก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับสี่คูณด้วยหก แก้สมการ หารด้วยสาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สี่ สองเป็นแปดได้แล้วว่า x นี่จะยาวแปด นี่คือประโยชน์ของความคล้าย นะถ้าเขากำหนดว่ารูปสองรูปนี่มันคล้ายกันเราก็เอา สิ่งที่ไม่รู้นี่มาหา เรื่องความคล้าย เจอกัน หน่วยการเรียนถัดไปนะคะ สำหรับเรื่องความคล้ายก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ